สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ ก็วันนี้ผู้ว่าพบประชาชนนะคะ ก็ดิฉันรวีพันธ์แก้วเพียงเพนนะคะ รองผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี มาพร้อมกับคุณหมอนะคะ คุณหมอสันติ
ครับ
อังคณาโสภิตค่ะ
ครับ ครับ ก็นายแพทย์สันติอังคณาโสภิตนะครับ เป็นผู้ช่วยผู้อำนวยการด้านแผนพัฒนาระบบบริการสุขภาพนะครับ หรือด้าน Service Plan นะครับ ที่โรงพยาบาลพระนั่งเกล้าจังหวัดนนทบุรีครับ
ค่ะ วันนี้นะคะก็ได้รับมอบหมายจากทางท่านผู้ว่าราชการนะคะ ในการที่จะมาพบปะประชาชน ในการที่จะนำเสนอในเรื่องของการเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการในเรื่องของการทำงานของโรงพยาบาลพระนั่งเกล้านะคะซึ่งจะมีเรื่องของตู้ห่วงใย
ครับ ครับ
จะเริ่มมาจากทางสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุขนะคะ กับทางภาคเอกชนแล้วก็ทางสปสชที่เราเรียกกันนะคะ ว่าสปสช
ครับอาจารย์ครับ
มา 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 มาร่วมลงพื้นที่ในการที่จัดทำตู้ห่วงใยนะคะ
ครับ
ภายใต้ สี่สิบสาม บาทสามสิบบาท
สามสิบบาทครับอาจารย์ครับ
รักษาทุกที่หรือบัตรทองโรงพยาบาลพระนั่งเกล้าจังหวัดนนทบุรี
ครับ
ตรงนี้ก็เลยจะให้คุณหมอได้ได้เล่าเรื่องของตู้ห่วงใยนิดนึงอะค่ะ ว่าตู้ห่วงใยเนี้ยสามารถที่จะมาให้บริการประชาชนอย่างไรได้บ้าง
ได้ครับอาจารย์ครับ
ค่ะ
ก็จังหวัดนนทบุรีนะครับ ถือว่าโชคดีนะครับ ก็คือมีนวัตกรรมใหม่ๆมาให้เราบริการกับคนไข้อยู่เรื่อยๆนะครับ
ค่ะ
ตู้ห่วงใยถือเป็นนวัตกรรมใหม่ครับอาจารย์ ตู้ห่วงใย ตอนนี้ตอนทุกท่านอาจจะยังไม่เห็นภาพตู้ห่วงใยเนาะ แต่เดี๋ยวถ้าสมมติว่าออกอากาศไปสักพักเนี่ยทุกท่านอาจจะหา search ทางอินเทอร์เน็ตได้นะครับ ว่าตู้ห่วงใยเป็นยังไงนะครับ ตู้ห่วงใยเนี่ยจริงๆมันเป็นนวัตกรรมใหม่นะครับ ก็โดยทางภาครัฐบาลกับภาคเอกชนเนี่ยร่วมมือกันนะครับ ภาครัฐบาลคือทางสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุขครับ แล้วก็ทางสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือสปสชเนี่ยครับ ที่ดูแลเรื่องสามสิบบาทเราเนี่ยโคกับทางบริษัทเอกชนเนาะ แล้วก็สร้างนวัตกรรมเป็นตู้ขึ้นมาหนึ่งตู้ครับอาจารย์ คล้ายๆตู้ ถ้าทุกท่านนึกภาพไม่ออกอาจจะนึกถึงตู้โทรศัพท์ที่ขนาดใหญ่หน่อย แล้วก็ดูไฮเทคหน่อยนะครับ หรือว่าคล้ายๆตู้สวอปโควิดก็ได้ครับ แต่ว่ามันจะดูทันสมัยหน่อย แล้วก็พื้นที่ค่อนข้างกว้างขวางนะครับ ก็จะเป็นตู้หนึ่งตู้นะครับ ตู้อันนี้ให้บริการ คือตอนนี้เนื่องจากว่าเรา ร่วมกับทางสปสชหรือสี่สามสิบบาท ก็เลยให้ระยะแรกคือเป็นระยะทดลองเนี่ยเราจะให้บริการกับคนไข้สี่สามสิบบาทก่อนนะครับ วิธีรับบริการเนี่ย คือตอนนี้จังหวัดนนทบุรีมีที่เดียวนะครับ เพราะว่าเริ่มทดลองก็คือจังหวัดนนทบุรีจะมีที่โรงพยาบาลพระนั่งเกล้านะครับ ถ้าทุกท่านสนใจไปใช้บริการหรือว่าไปดูเนี่ยลองไปดูได้นะครับ ตั้งอยู่ที่หน้าโรงพยาบาลเลย
และในในหนึ่งตู้ห่วงใย
ครับ
มีมีการบริการของเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพ อย่างไรบ้างอะคะ
อ่าครับคราวนี้หลักการของตู้ห่วงใยเนี่ยครับเราก็จะให้บริการคนไข้สิทธิ์สามสิบบาท ลักษณะการใช้เนี่ยคือจะใช้บัตรประชาชนครับอาจารย์ครับ
ค่ะ
ก็จะมีคล้ายๆเสียบบัตรโทรศัพท์เวลาคนไข้ไปถึงเนี่ยเราจะให้บริการ สี่สิบสอง โรคที่ไม่ซับซ้อนคืออันนี้สิทธิ์สามสิบบาทเนี่ยสวสชเนี่ยเขามี สี่สิบสอง โรคง่ายที่ไม่ซับซ้อนมากสามารถให้คนไข้เนี่ยดูแลตัวเองได้เลยนะครับเช่นปวดศีรษะเป็นไข้หวัดท้องร่วงท้องเสียเวียนศีรษะคลื่นไส้อาเจียนซึ่งเป็นโรคที่ไม่ซับซ้อนเนี่ยก็คนไข้ไปรับบริการได้ก็ใช้บัตรประชาชนครับเสียบที่หน้าตู้ถ้าตู้ดูแล้วว่าคนไข้มีสิทธิ์สามสิบบาทถูกต้องดีตู้ก็จะเปิดให้นะครับตอนแรกตู้มันจะล็อกอยู่นะครับในตู้มีแอร์ไม่ร้อนไม่ต้องกลัวเข้าไปแล้วจะอึดอัดครับเข้าไปก็จะมีตรวจสุขภาพเบื้องต้นก่อนชั่งน้ำหนักวัดส่วนสูงครับอาจารย์ครับแล้วก็มีที่เสียบนิ้ววัดวัดออกซิเจนในในเลือดนะครับแล้วก็วัดอัตราการเต้นหัวใจครับวัดไข้นะครับเบื้องต้นเราก็จะมีที่ให้พิมพ์นะครับพิมพ์หรือว่าพูดก็ได้นะครับว่าอาการเบื้องต้นเนี่ยเป็นอะไรมา
ค่ะ ค่ะ
หลังจากพิมพ์หรือพูดเสร็จแล้วเนี่ยก็จะมีแพทย์มาพบกับเราเป็นแพทย์จริงๆนะครับไม่ใช่แพทย์ เอ ไอ
แสดงว่าในในตู้นั้นไม่ต้องจองคิวแต่เดิน walk in ได้เลยถ้าว่างแล้วก็ถ้าคุณมีมีบัตรสามสิบบาทก็สามารถใช้ได้เลย
ฮะ ใช้ได้เลยครับอาจารย์
แล้วไปถึงปุ๊บเราก็ไปชั่งน้ำหนักไป ดูตามขั้นตอนเขาจะมีแจ้งเลยใช่ไหมคะ
ครับ อยู่ในตู้เบ็ดเสร็จอยู่ในตู้ทุกอย่างเลยครับตู้เล็กๆแต่ว่ามีทุกอย่างเลย
ค่ะ ก็คือตั้งแต่ชั่งน้ำหนักการวัดความดันการวัดออกซิเจน
ครับ ใช่ครับ
แล้วก็เราจะมีหน้าจอสำหรับการพบหมอ
ใช่ครับอาจารย์
ค่ะแล้วหมอหมอก็จะ standby หรือพูดคุย
ครับ
กับคนไข้ได้เลยใช่ไหมคะ
หมอนี่เป็นหมอจริงๆนะครับเป็นหมอจริงๆเลยครับเป็น telemedicine ที่เขาเรียก telemedicine นะครับคือแพทย์ทางไกลก็มีหมอมาพูดคุยกับเราเลยหมอจริงๆคนจริงๆเราสามารถพูดคุยซักถามรายละเอียดได้นะครับแล้วก็หมอก็จะให้คำแนะนำว่าจะดูแลตัวเองเบื้องต้นอย่างไรแล้วก็ถ้ามียาก็จะมีการสั่งยาให้แล้วเนี่ยระยะแรกนะครับก็จะมี ตอนนี้ระยะแรกโคกับร้านยาใกล้ใกล้ใกล้ตู้ครับก็คือเขาจะมียามาให้เราเลยนะครับ
อืม
ก็สามารถว่าเข้าตู้แล้วจบเบ็ดเสร็จได้เลยในตู้นั้นก็ได้ยาได้เลย
ค่ะ
ครับ
ก็น่าสนใจนะคะแล้วสามารถที่จะลดกระบวนการในเรื่องของการการรอคิวที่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 โรงพยาบาลเอง
ใช่ ครับ
แล้วก็สี่สิบสองโรคคุณหมอพอพอบอกได้ครบไหมคะว่าสี่สิบสองโรคมีอะไรบ้างค่ะ
สี่สิบสองโรคเลยใช่ไหมครับอาจารย์ได้ครับท่านรองครับสี่สิบสองโรคเดี๋ยวผมผมไล่นะอาจจะเร็วๆนิดนึงนะครับก็จะมีข้อเสื่อมหลายข้อตาแดงจากไวรัสนะครับ ตาแดง จากไวรัสที่ไม่สมไม่สามารถระบุรายละเอียดได้นะครับข้อเสื่อมโดยทั่วไปปฐมภูมิเนื้อเยื่ออักเสบวิงเวียนศีรษะปวดศีรษะนะครับอาหารเป็นพิษท้องร่วงครับ กระเพาะอักเสบจากการติดเชื้อไข้ไม่ทราบสาเหตุนะครับความผิดปกติของการทรงตัวนะครับโรคตากุ้งยิง การติดเชื้อไวรัสที่มีไข้เล็กน้อยกล้ามเนื้อเคล็ด นะครับมีข้ออักเสบข้อเดียวเยื่อบุโพรงจมูกและลำคออักเสบปวดท้องช่วงบนเวียนศีรษะบ้านหมุนการติดเชื้อทางเดินหายใจเฉียบพลันส่วนบนลมพิษ ปวดท้อง ปวดอุ้งเชิงกรานเยื่อบุตาอักเสบเฉียบพลันลมพิษ ปวดหลังส่วนล่างคออักเสบเฉียบพลันต่อมทอนซิลอักเสบคออักเสบเฉียบพลัน ติดเชื้อทางเดินหายใจส่วนบนแบบเฉียบพลันกระเพาะอาหารอักเสบอาการปวดท้องอื่นๆที่ไม่ระบุนะครับข้ออักเสบหลายข้อที่ไม่ได้ระบุสาเหตุต่อมทอนซิลอักเสบเยื่อบุโพรงจมูกอักเสบจากการแพ้ เยื่อบุจมูกอักเสบจากการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศ นะครับไซนัสอักเสบนะครับการติดเชื้อโควิด สิบเก้า กลุ่มสีเขียวที่มีอาการเล็กน้อย แต่ทุกท่านก็ไม่ต้องกังวลนะครับคือไม่ต้องจำก็ได้ครับถ้าเรารู้สึกว่าเราเจ็บป่วยเล็กน้อยเราก็เข้าไปตรวจได้เลยเพราะว่าถ้าสมมุติว่ามันมีอะไรที่เพิ่มเติมจากนี้ทางแพทย์เขาก็จะแนะนำเราครับอาจารย์
ค่ะ ค่ะ
เช่นสมมุติว่ามันเป็นอะไรที่ดูรุนแรงกว่านี้เช่นปวดท้องแล้วสงสัยไส้ติ่งไหมแพทย์เขาก็จะซักถามอาการครับอาจารย์แล้วเขาก็จะวินิจฉัยว่าเออถ้าอันเนี้ยมันมันไม่เหมาะกับตู้มันดูซับซ้อนเขาก็จะให้คำแนะนำว่าอาอาจจะต้องไปโรงพยาบาลต่อครับอาจารย์ครับก็จะมีคำแนะนำให้ครับ
อืม อืมค่ะ ก็ก็น่าสนใจนะคะ เพราะอันนี้ก็หนึ่งเป็นเรื่องของการที่จะช่วยคุณหมอนะคะ เพราะทราบมาเหมือนกันว่าโรงพยาบาลพระนั่งเกล้านี่มีลูกค้าปริมาณต่อวัน
ครับ
สามพัน ราย
เยอะมากครับอาจารย์
ถ้าถ้าถ้าตู้ห่วงใยเข้ามาช่วยเหลือก็จะแบ่งเบาเรื่องของของ
ความแออัด
ของความแออัด
ครับอาจารย์ครับ
นะคะ แต่อันนี้ก็คือเป็นการทดลองก่อนถูกไหมคะ
ครับ
อันนี้ทดลองมาแล้วกี่ กี่วันคะกี่เดือนคะ
เอ่อเราเปิด เปิดเป็นทางการเมื่อวันที่สิบสามกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ตรงนี้ก็น่าสนใจจึงจะคิดว่าประชาชนหรือท่านใดที่ ที่อยู่ในกลุ่มเป้าหมาย สามสิบ บาทรักษาทุกโรค อันนี้สามารถที่จะมาทดลองใช้ กระบวนการแต่คุณหมอยังพบเหมือนเดิมนะคะ ไม่ได้ทดลองใช้
ยังครบเหมือนเดิม
คือคือความเชื่อมั่นยังมีอยู่นะคะเพราะว่ายังได้พบหมอ
ยังมีอยู่ครับ
และที่สำคัญคือสามารถที่จะรับยาได้สะดวกเลยกับโรงพยาบาลใกล้ๆกับตู้นะคะ
ครับ ใช่ครับ
และค่าใช้จ่ายที่ที่สามสิบบาทรักษาทุกโรคปกติต้องต้องสำรองจ่ายเงินเองหรือ หรือตรงนี้จะจะคิดยังไงไหมคะ พอทราบไหมคะคุณหมอ
ครับอันนี้เรื่องค่าใช้จ่ายไม่ต้องกังวลครับเพราะว่าตู้ห่วงใยเนี่ย รับรองโดยสปสช.เพราะฉะนั้นสิทธิ์เบิกจ่ายเนี่ยจะสนับสนุนโดยทางสปสช.คนที่ไปรับบริการเนี่ยไม่ไม่จำเป็นต้องเสียเงินเพราะว่าเขาจะไปเบิกจ่ายกับทางสปสช.อีกทีหนึ่งครับ
อืม แล้วปกติมันต้องมีส่วนต่าง ถ้ามีส่วนต่างเราจะต้องจ่ายส่วนเกินก่อนไหม หรือว่า
อ๋อ
หรือว่าจะอยู่ในในในการควบคุมดูแลของสปสช.ส่วนหนึ่ง
ครับก็อันนี้เขาจะจำกัดให้อยู่ในสิทธิ์สิทธิ์สามสิบบาทอยู่แล้วครับอาจารย์ก็จะไม่มีส่วนต่างแน่นอนครับ
ค่ะ อันนี้ก็คือเป็นลักษณะการรักษาโรคขั้นพื้นฐาน
ใช่โรคขั้นพื้นฐานครับอาจารย์
ค่ะ ค่ะ ถ้าถ้าท่านคิดว่าขั้นพื้นฐานเพราะว่าตอนนี้อากาศเปลี่ยนแปลงปวดหัว
ใช่
ปวดเมื่อยเนื้อตัวแล้วก็มีการตรวจตรวจอาจจะเป็นเรื่องของไข้หวัดใหญ่ อาจจะมีการตรวจเอ่อ ที่ที่สมัยก่อนที่เราเรียกว่าที่ตรวจโควิดอะนะคะ
ครับ
ซึ่งตอนนี้มันก็จะมีทั้งตรวจสายพันธุ์ เอ สายพันธุ์ บี
ครับ
ถ้าตรวจแล้ว แล้วไม่เจอ ก็ก็สามารถที่จะได้บ่งชี้ได้ว่าเออเราปวดเมื่อยทั่วไปหรือปวดเมื่อยกล้ามเนื้ออันนี้คุณหมอก็จะวินิจฉัยให้
ได้ใช่ครับ ใช่ครับ
ค่ะ
คราวนี้มันมีข้อดีอย่างนี้ครับอาจารย์
ค่ะ
เนื่องจากว่ามันเป็นนวัตกรรมใหม่ข้อดีหลักๆเลยเนี่ยหนึ่งคือมันไม่ต้องพบแพทย์โดยตรงเราอาจจะไปประยุกต์ใช้ได้ครับในพื้นที่ห่างไกลคือเนื่องจากว่าอันนี้เป็นทดลองเนาะเป็นไพลอตก็เราตั้งที่หน้าโรงพยาบาลก่อนทุกคนทุกท่านอาจจะสงสัยว่าไปตั้งหน้าโรงพยาบาลทำไมก็ในเมื่อไปโรงพยาบาลแล้วเดี๋ยวก็พบหมอแล้วแต่อันนี้คืออันหนึ่งคือมันเป็นสัญลักษณ์นะครับเพื่อให้ทุกท่านเนี่ยเอออุ่นใจว่าไอ้ตู้เนี้ยมันมันขึ้นมันโคกับโรงพยาบาลนะครับมันมีการคอนแทคกันไม่ใช่ว่าเออมาเข้าตู้แล้วเดี๋ยวจะโดนทอดทิ้งไปเลยไม่มีหมอดูโดยตรงอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
ก็การประยุกต์ใช้หนึ่งคือต่อไปเนี่ยถ้าสมมติว่าตู้เนี้ย ทำงานได้ดีนะครับไม่มีปัญหาอะไรเนี่ยก็ในที่ห่างไกลครับอาจารย์ครับในที่ที่ห่างไกลโรงพยาบาลเช่นชุมชนที่ห่างไกลโรงพยาบาลตามต่างจังหวัดสัก สี่สิบห้าสิบ กิโลต้องเข้าโรงพยาบาลอย่างเงี้ยครับก็อาจจะเอาตู้นี้ไปตั้งนะครับแล้วก็ตู้นี้ก็จะพบแพทย์ได้โดยที่ไม่ต้องเดินทางไกลมากในโรคเบื้องต้นครับอาจารย์ประเด็นที่สองคือนอกจากเรื่องระยะทางแล้วก็
อืม ค่ะ
ลดแออัดครับอาจารย์อย่างโรงพยาบาลโรงพยาบาลพระนั่งเกล้าตอนนี้
อืมค่ะ
ผู้ป่วยนอกหนึ่งเดือนครับ สามพันสามร้อย คนซึ่งถือว่าค่อนข้างเยอะมากเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะลดแออัดตรงนี้ได้บางทีคนไข้ที่ไม่จำเป็นต้องพบแพทย์โดยตรงเจ็บป่วยเล็กน้อยก็สามารถเข้าไปในตู้ห่วงใยได้แล้วก็รับยาได้นะครับก็จะรวดเร็วขึ้นครับอาจารย์
ค่ะ เงื่อนไขการใช้บริการก็ไม่มีอะไรมากขอแค่มีบัตร
ใช่
บัตรทอง
ใช่บัตรสามสิบบาท
นะคะบัตรสามสิบบาทแล้วก็สามารถที่จะ
อ่า บัตรประชาชนครับอาจารย์
บัตรประชาชนด้วย
ครับ
อ่าแล้วก็สามารถที่จะใช้ได้เลย
ใช่ครับ
ค่ะ แล้วมีตอนนี้ก็คือเป็นการทดลอง คาดว่าจะทดลองอีกประมาณกี่เดือนแล้วถึงจะขยายผลไปที่ชุมชนต่างๆคะ
ครับ ตอนนี้เรามีแผนครับอาจารย์ครับคือเราขยายที่โรงพยาบาลจังหวัดตอนนี้ที่จังหวัดนนทบุรีแต่ระยะถัดไปภายในช่วงเดือนสองเดือนนี้จะขยายไปในเขตสุขภาพที่สี่
อืม
เขตสุขภาพที่สี่ก็จะมีนนท์อ่างทองสระบุรีสิงห์บุรีอยุธยา
ค่ะ
ครับนครนายกประมาณนี้ครับอาจารย์ก็จะอยู่ในโซนภาคกลางตอนตอนนี้
อืม
แล้วเดี๋ยวเราจะพยายามขยายไปตามโรงพยาบาลจังหวัดก่อนเพราะว่า เผื่อมันมีปัญหาเช่นคนไข้จำเป็นต้องรักษาต่อเนื่องพบแพทย์โดยตรงเนี่ยก็จะเข้าจังหวัดได้เลยครับอาจารย์ถ้าต่อไปดีกว่านี้ระบบคงที่แล้วเราก็อาจจะขยายไปเรื่อยๆไปในชุมชนโรงพยาบาลโรงพยาบาลชุมชนอะไรเงี้ยครับอาจารย์
ค่ะ
ก็จะไปเรื่อยๆครับ
เพราะว่าเท่าที่ทราบคือเหมือนกับว่ากลุ่มเป้าหมายก็สามารถขยายได้ถ้านอกจากบัตรทองก็ไปสู่ประกันสังคมใช่ไหมคะหรือข้าราชการที่เบิกจ่ายตรง
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ค่ะก็ก็น่าสนใจแต่เป็นอันนี้จะเป็นนวัตกรรมเรื่องของตู้ห่วงใย
ครับ
นะคะที่ ที่ที่จะมาบริการประชาชนอีกรูปแบบหนึ่ง
ครับ
ซึ่งอันนี้ก็อย่างที่ที่ท่านบอกก็คือ จังหวัดนนท์ก็ได้รับโอกาส ก่อนในการทดลอง
ครับ
ค่ะแล้วตอนนี้ที่ที่ผ่านมามีคนใช้ประมาณ
อ่า
กี่คนต่อวันคะ ถ้าสถิติ
ตั้งแต่เปิดมาตอนนี้ใช้ห้าร้อยยี่สิบเก้าท่านแล้ววันนี้ก็น่าจะเกินแล้วครับน่าจะเกือบเกือบห้าร้อยห้าสิบแล้วครับ ครับ
อืม
เฉลี่ยต่อวันนี้ก็จะประมาณ เอ่อเยอะสุดนี่ก็ประมาณตอนนี้ประมาณสามสิบสี่สิบท่านต่อวันเยอะสุดครับ
ค่ะ
ครับก็จะเยอะในวันในช่วงวันธรรมดานะครับวันเสาร์อาทิตย์ก็จะน้อยหน่อยครับเพราะว่าบางท่านก็ไม่ได้ออกจากบ้าน
อืม แล้วส่วนใหญ่มี
ครับ
มีเก็บสถิติด้วยไหมคะว่า ห้วงระยะเวลากี่โมงถึงกี่โมง
ครับอาจารย์ครับก็ช่วงเวลาเวลาที่คนค่อนข้างจะใช้เยอะก็จะเป็นช่วงเช้าครับก็คนออกมาทำงานก็จะบางทีเขาจะป่วยเขาก็แวะมาตรวจเลยครับอาจารย์แล้วก็จะเป็นเนื่องจากว่าอยู่ที่โรงพยาบาลด้วยบางทีคนไข้ก็มารับการรักษาที่โรงพยาบาลเขาแออัดเขาก็เอามาตู้ห่วงใยก่อนเร็วกว่าอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยเยอะช่วงเช้าครับอาจารย์
อืมค่ะ ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ แล้วส่วนใหญ่ตู้ห่วงใยตอนนี้ที่ ที่ใช้อะ พอสามารถบ่งบอกเรื่องของอายุ
ครับ
อายุที่ ที่คนมาใช้ไหม เพราะว่าถ้าพอผู้สูงอายุบางทีอาจจะใช้
ครับ
ไม่กล้าใช้
ครับ
ตรง ตรงนี้มี มีสถิติไหมคะ
ครับตอนนี้สถิติครับผู้หญิงเนี่ยสามร้อยห้าสิบรายครับผู้ชายใช้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้ารายครับอาจารย์แล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นผู้สูงอายุอายุมากกว่าหกสิบ
โอ้
สองร้อยสี่สิบหกราย
ค่ะ โอ้ แปลว่าทันสมัยนะ ถ้าเขาเขา เขาเขา
ใช่
เขาสามารถเข้าไปเอง แปลว่าไม่ยากนะคะถ้า
ใช่ครับ
ถ้าพี่น้องประชาชนท่านไหนสนใจ
ครับ
ก็คือถ้าผู้สูงอายุเรามากกว่า หกสิบ สามารถใช้ได้
ครับ
เกิน เกินกึ่งหนึ่ง ก็แปลว่าไม่
ใช่
ไม่ยากกับการใช้งาน
บางท่านอาจจะกลัวว่าโอ้ฉันสูงอายุฉันใช้เทคโนโลยีไม่เป็นฉันเข้าไปจะทำเป็นไหมไม่ต้องกังวลครับ
ใช่ ค่ะ
คือตอนนี้เนื่องจากเป็นระยะแรกเขามีพนักงานมานั่งข้างตู้ด้วยครับคอยให้บริการเรานะครับคอยชี้แจงว่าต้องทำอะไรยังไงบ้างแล้วเวลาเข้าตู้ก็ไม่ต้องกังวลครับเพราะว่าตู้เนี่ยจะบอกเราตลอดเวลาเลยว่าเราต้องทำอะไรมีเสียงบอกเรา
อืม อ๋อ ไม่ ไม่ได้ถูกล็อกนะคะ ยังสามารถเข้าออกได้อ๋อค่ะ
ใช่ครับมีเสียงบอกเราครับว่านี่ชั่งน้ำหนักตรงนี้นะคะอะไรอย่างเงี้ยว่าส่วนสูงตรงนี้นะคะอะไรเงี้ยจะมีเสียงบอกเราครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็ตู้เนี่ยมีปุ่มฉุกเฉินถ้าเข้าไปรู้สึกว่าไม่สบายใจดูอึดอัดเราไม่สบายแล้วอะไรเงี้ยเรา
อืมค่ะ
กลัวอะไรเงี้ยเราก็กดปุ่มฉุกเฉินได้ก็จะมีเสียงดังแล้วก็จะมีคนมาดูทันทีครับแล้วก็ไม่ต้องกลัวเรื่องความสะอาดเพราะตู้นี้ก็จะมีอากาศหมุนเวียนครับแล้วก็มีระบบกรองอากาศมีระบบฆ่าเชื้อในตัวครับทำให้ตู้สะอาดตลอดเวลาครับ
อืม ได้ค่ะ อืม ค่ะ เพราะบางคนกลัวที่แคบ
ใช่
พอเข้าไปปุ๊บ เราก็เลยว่า
ใช่ใช่บางคนกดที่แคบจริง
อุ๊ยจะถูกขังไหม แล้วจะต้องทำอะไรไหม หนึ่ง สอง สาม ทำยังไงได้บ้าง
ๆใช่ครับ
อ๋อ มี มีขั้นตอน มี มี มีเหมือนกับ
เสียงบอกเราตลอด
เสียงบอกต่อ
ใช่ฮะ
อาดีค่ะ ดี แล้วก็คุณหมอ
ครับ
ถ้าเขาก็พร้อมที่จะ จะ จะสื่อสารกับเราตลอดเวลาถูกไหมคะ
ใช่ครับ
ไม่ต้อง ไม่ต้องนั่งรอหรืออะไรเลย
ใช่ครับก็สะดวกสบายช่วงนี้ครับ
อืมค่ะ ค่ะ
ไปลองกันได้ครับ
ค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวอาจจะให้คุณหมออาจจะขออนุญาต อินเสิร์ต ใส่ภาพให้ให้เห็นแล้วก็อาจจะมีมาตรการหรือแนวทางเล็กน้อย
<laughs> ใช่ได้ครับ
แล้วก็สถิติให้ทุกท่านทราบว่า
ครับ
สบายใจได้นะคะ เพราะว่าการใช้ตู้ห่วงใยเนี่ย
ได้ครับ
ก็จะเป็นการนวัตกรรมใหม่
ครับ
นะคะ ที่จะเชิญชวนให้ทุกท่าน ถ้าเป็นการรักษาพื้นฐานทั่วไป อันนี้น่า น่า น่าสนใจ แล้วก็สามารถที่จะไปใช้บริการได้นะคะ
ครับ ก็ตู้ห่วงใยดูที่โรงพยาบาลพระนั่งเกล้านะครับแวะผ่านไปหน้าโรงพยาบาลขับรถผ่านก็เห็นแล้วครับก็ถ้าสะดวกก็ไปลองใช้บริการได้ครับช่วงนี้ครับ
นนทบุรี นนทบุรีนี่เป็นถิ่นแดนแสนภูมิใจ ให้ความร่มเย็นสุขสันต์เมืองแห่งการมีชื่อใครก็รู้ลือกันทุเรียนหวานมันชื่นช่ำเกษตรกรรมนำใครเลือกสวนไร่นาดีลำในนามีปลาในนาข้าวงามลุ่มเจ้าพระยา พาไหลให้ความช่ำเย็น นนทบุรี นนทบุรีสุดดีเป็นเมืองเรื่องลือไกลเด่นสีวิไลยามเห็นงามเด่นเป็นสง่าริมเจ้าพระยา ยามเย็นเห็นแล้วพาใจชื่นช่ำ
หัตถกรรม งามเงาเครื่องปั้นดินเผาใช้ไหลลำระบือลือไกลสุดภูมิใจ ของเราชาว